วัน ไม่ต้องทำสวนแล้วอ่ะ
ที่ตัวไหน
เขาไม่ให้ทำแล้วอ่ะ
ไม่ท
ว่าเตะ อันนี้ปะเนี่ย
เอามาดิหัวจ่ายจะถือไว้ทำไม
โอ้ อย่าเติมโตอีกมันมันคิดเธออยู่
เต็มแล้ววะ เอาเต็มละ
ไอ้เดียวกันน่ะ
ไหน
เอากันน่ะ
มันอ่ะ เหี้ยเต็มถังเลยกูอ่ะ น่าจะได้อยู่สามวันแหละ
สี่วันแล้วพี่เว้ย
เออเยอะๆอยู่ก็เดือนเลย
ถ้าไม่ถ้ากูถ้าขับหมดก็เกินถ้าขับหมดเดี๋ยวกูโทรไปตามเติม
เราลงไปกันเราอะ
ฮะ
เดี๋ยวบริการว่าครับ
กูไม่ลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาบริการ แต่ที่โป่งนี่แย่เหี้ย มึงก็ต้องไปบริการอยู่นู่นเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่ โอ้เขามียอด
เติมยางเหรอ
ำเติมเติมลมยาง
ส่งยอด
<laughs> เติมลมยางหน่อย ยางอ่อน
มันก็วิ่งง่ายนะที่เนี่ย
รถงานเท
รถทีมงานนี่ไม่ค่อยได้เดิน เดินน้อย
เรามาเดี๋ยวเนาะ
ส่วนมากจะย้าย
วิ่งง่ายนะ
รถทางภาคอีสานน่ะเดินเยอะ
ถ้าแดดแดดแรงๆสบายแบบเดียว
เมทัลเลอร์ไม่ค่อยจะย้าย เดินอย่างเดียว
วันนี้ก็เดินเหมือนกันเนี่ยไปกับ เดี๋ยวไปเนี่ย
เดี๋ยวมา
ไอ้นี่
เปลี่ยน
ต่อยางนี่
กรอง
ไอ้กาก็มาขับว่าจะเปลี่ยน
อ่า
ขับเอาห้า
กรองไฮดรอลิก
น่าจะใช่นะ
กรองโซล่า
ไอ้ที่กามัน
กรองน้ำมันเครื่อง
ไอ้ไอ้ไอ้เอกขับคันของใครอ่ะ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง ชุดสามพัน
ฮะ
เบอร์สามเนี่ย
คันใหม่อ่ะ
เอามันพัฒนาหมด
เก่าไง
ไอ้คันไอ้กาเก่าไง
ไอ้คัน แทนไอ้นี่เหรอนะไอ้ที่ไอ้เพื่อนไอ้ออฟอะนะ
ไม่ใช่แทนโฮเฮต้าเอ็ด
ใช่
ฮะ
แล้วก็แทนโฮเฮต้า
แล้วเพื่อนไอ้เพื่อนไอ้ออฟอะ
เบอร์ห้า
น้องมันขับเบอร์ห้า
ยังขับอยู่อ่ะ
ไงไปไหน
ทำอยู่มั้ง
กูก็ไปแล้ว กูก็ออกแล้วดีมากต่อ โอ้ภูมิใจจริง
เอ๊ะ
ดันดันจริงๆเนี่ย ดันนะ ดันดินแข็งออกอ่ะภูมิใจ
ดันทางลูกลังไง
เอาเอาเอาดินเร็วไวไง
ดันดันนี่ดันลูกดันลูกมันน่ะ
เขาเจาะไว้ทำไมเยอะแยะหมดเลย เนี่ย
พอถึงตารางให้ลงไปโอ้โหมันใหญ่ยัน
เจาะไว้ทำไมวะเนี่ย เนี่ยหลุนเลย
ไอ้ดาวลงแล้ว
อะไรเนี่ยสามวันเจอกัน
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกูอีกก็ต้องมาเติมบ้านพรุ่งนี้
จังหวะทุกวันเลย
อ๋อรอบนี้ถ่ายเอวด้วย น้ำมันเอวน้ำมันเครื่อง กรองโซล่ากรองเครื่อง กรองไฮดรอลิก
เอาเสื้อผ้ามาสองคนเนี่ย
เอามาทำ
อาบตอนเย็นพอเช้าไป
ทางตรงไหนสิเกียร์เลย วิ่งไปไม่รอดหรอก
แล้วจะไปไง
ไป ลอยวัน รอลมแห้งก่อน เดี๋ยวคนเดินไปไง
งั้นไม่ไปอ่ะเดี๋ยวไปแอบอยู่กลางแถวห้าง
ลงได้
โอ้โหไม่ไหวแล้ว ขนาดตรงนู้นยังไป
ดำไหมครับป๋า ช่าง ดำอยู่เนาะ
นำปกติ
ปกติ มันเขาว่าน้ำมันเครื่องแคทเนี่ยมันเติมรถกระบะได้ใช่ไหม
เดินได้
เครื่องเขาว่าเครื่องหลวมๆเนี่ยเติมไปในฟิตเลยใช่ไหมดีเลย
ดีอยู่ วิ่งดีอยู่ วิ่งดีอยู่
วิ่งดี
มันเป็นมันเกต
อ๋อเกรดเกรดเกรด
เกตทั่วไปได้เออใช้ใช้ได้ทั่วไป
เกรดอย่างดี